สิ้นสุดการรอคอย ชาวนครปฐมจะมี HarborLand เป็นของตัวเองแล้ว เย้ พอเราซื้อบัตรเสร็จแล้วเราก็ต้องมาเปลี่ยนถุงเท้าเป็นถุงเท้า HarborLand เท่านั้น ที่ HarborLand เขาก็มีโซนของกินด้วยนะ HarborLand จะอยู่ที่เซ็นทรัลนครปฐมชั้น 3 และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศวันแรกเลยที่ HarborLand เปิดคึกคักสุดๆ ไปเลยใช่ไหมล่ะ จริงต้องบอกว่านี่คือการปีนภูเขาไฟครั้งแรก บอกตามตรงเห็นน้องๆเล่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราจะเล่นไม่ได้ แต่เรื่องจริงคือปีนขึ้นไป 2 รอบค่ะ เพราะว่ากลัวความสูงตามวิดีโอเลย สภาพก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะ เอาจริง ๆ เด็กๆที่ขึ้นไปนะ ต้องบอกว่านับถือใจ ทุกคนปีนอย่างคล่องแคล่วว่องไว แล้วทุกคนดูสภาพเราที่ลงจากสไลเดอร์สิ เอาจริง ๆ คือสนุกแต่ก็กลัว แต่เด็กๆ ทุกคนที่ไปเล่น HarborLand เขาดูสนุกมากแล้วทำให้เราใจฟูสุดๆเลย เข้าใจแล้วว่าทำไมผู้ปกครองถึงอยากพาน้องๆ หนูๆ ไปเล่นที่ HarborLand กัน รอยยิ้มของเด็กๆ แต่ละคนคือน่ารักมาก เครื่องเล่นที่ HarborLand เขาละลานตาไปหมดเลย บอกตรงๆว่าใหญ่มาก